ค่ะกราบสวัสดีพี่น้อง FC ที่อยู่ทางบ้านเนาะค่ะเนาะค่ะมื้อนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคำแก้วพาเพลินเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะมื้อนี้แอดก็ได้อยู่ข้างนอกเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ แอดก็ออกมาเฮ็ดงานเนาะค่ะเอาจังใดแอดก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทางช่องในเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะจังใดก็กดเป็นกำลังใจให้คำแก้วพาเพลินเด้อพี่น้องเด้อค่ะมื้อนี้ก็เป็นวันที่14เนาะค่ะ14ตุลา2565เด้อค่ะพี่น้องเด้อ แอดจะพาไปติดตามแนวทางฮานอยเนาะค่ะเนาะ ค่ะซึ่งเพิ่นก็ได้ส่งมาให้แอดมื้อเช้านี้เนาะค่ะพี่น้องสำหรับแนวทางฮานอยเนาะค่ะเนาะแนวทางของจุกน้อยเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะจังใดกายพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะมักตัวใดชอบตัวใดค่อยเอาเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะแอดจะพาไปติดตามแนวทางของเพิ่นเนาะค่ะเนาะค่ะเอาผู้ใดเข้ามาติดตามรับชมรับฟังทางช่องนี้ก็ขอให้ มีโชคมีหมานเนาะค่ะเนาะเฮงเฮงปังปังรวยรวยกันทุกคนเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะเอาแอดจะพาไปติดตามแนวทางต่างประเทศสำหรับมื้อนี้ ค่ะ อันนี้ก็เป็นสำหรับแนวทางมื้อนี้เด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะ วันที่ 14 เดือน 10 2565เด้อค่ะพี่น้องเด้อเฉพาะมื้อนี้มื้อเดียวเด้อค่ะ อันนี้ก็คือแนวทางฮานอยเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ เพิ่นก็บอกว่าให้วิ่งเก้าเนาะค่ะเนาะ เพิ่นฝากมาว่าวิ่งเก้าเด้อค่ะพี่น้องเด้อ จะมี 94 97 95 91 39เนาะค่ะ แล้วก็จะมี 38 63 64 92เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ แต่ว่าเพิ่นก็บอกว่าวิ่งเก้าแต่ว่าเพิ่นขีดเส้นใต้เฮาก็คือ94เด้อค่ะพี่น้องเด้อ มี 94 แล้วก็มี 39เนาะค่ะเนาะที่เพิ่นขีดเส้นใต้ไว้ให้แอดมา แล้วจะมี 63 แล้วก็92เนาะค่ะเนาะค่ะ อันนี้เป็นแนวทางของจุกน้อยเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะจังไดก็ฝากพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะค่ะพี่น้องมักโตใดชอบตัวใดค่อยเอาเด้อค่ะเด้อพี่น้องเด้อค่ะเอาจังไดแอดก็ขอบบุญขอบคุณ FC หลายๆเนาะค่ะเนาะที่เข้ามาติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทางช่องเนาะค่ะเนาะค่ะมื้อนี้ก็ เป็นวันที่ 14เนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ เอาจังใดช่วงนี้ก็เริ่มเข้าหน้าหนาวแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะจังใดก็ฝากให้พี่น้อง FC ทุกๆท่าน รักษาสุขภาพกันสุผู้สุคนเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะเอาสำหรับคลิปนี้แอดก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ละเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีค่ะ